โอเค ก็คือทาง หมอวรงค์เนี่ยทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะว่าเขาก็สอบตก นะคะ แล้วก็ จากการสอบตกเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ย จะ มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องหยุดทางด้านการเมืองนะคะ ก็เห็นผู้ชายที่อยู่ด้านซ้ายมือไม่เอ่ยนะคะ คนนี้รู้สึกจะชื่อคุณเนตรก่อสร้างดุสิตนะ แล้วก็ สอบตกเหมือนกัน นะคะ ก็คือทั้งคณะทั้งทั้งพรรคเขาไม่มีใครได้เลย แล้วก็เห็นไหมคะเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนเดิม แล้วก็ตามที่เราทราบเนี่ยเดี๋ยวเราดูนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็ขอเป็นข่าวสารของทาง จะเรียกว่าอะไรดี ไทยภักดีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวออกมาบอกว่า อืม เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า เดี๋ยวขอแจ้งข่าวอันนี้นิดนึงเนาะ เพราะว่า เมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมีข่าวสารออกมานะคะ ว่าคนในพรรคของไทยภักดีเนี่ยก็แปรพรรค ก็จะเป็นคุณถาวรเสนเนียมนะคะ ตอนนี้เนี่ยได้เข้าร่วมกับทางรวมไทยสร้างชาติเรียบร้อยแล้ว นะคะ ลั่นอุดมการณ์เนี่ยยังคงเหมือนเดิม ไม่ละเว้นคนชั่วอย่างเด็ดขาดเลย แล้วก็ บอกว่าตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าสะสะอ่า ถือได้ว่าสมัครเข้าเป็นสมาชิกของรวมไทยสร้างชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางพีรพันธ์พร้อมด้วยแกนนำพรรคเนี่ยรอต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ บอกว่าเปิดมานะ เปิดมาแบบโอ้โหเรียกว่าทั้งพรรคเนี่ยต้อนรับคุณถาวรอย่างเต็มที่เลย บอกว่าเปิดใจนะคะ มาอยู่ที่บ้านหลังใหม่เนี่ย เขาได้รับเกียรติทั้งที่เป็นคนธรรมดา แต่ก็มีทางให้เขาเดินนะ แล้วก็พร้อมทำงานตามที่พรรคเนี่ยได้มอบหมาย เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยมีอุดม อุดมการณ์เนี่ยตรงกันกับรวมไทยสร้างชาติ เราก็แปลกใจนะอ่ะถ้าเกิดเขาพูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเขากำลังโยน เอ่อโยนขี้ให้กับทางไทยภักดีหรือเปล่า เพราะการที่เขาพูดแบบนี้แสดงว่า ยังไงอ่ะคืออุดมการณ์ของไทยภักดีเนี่ยมันไม่ตรงกันหรือยังไงเขาก็เลยต้อง ต้องลาออกอะไรแบบเนี้ยหรือว่ากำลังจะบอกว่าเฮ้ยกูอยู่กับไทยภักดีไปอยู่ไปเพื่ออะไรเพราะว่า <laughs> แม่งสอบตกกันทั้งพรรคเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ ก็เรียกว่าเห็บหมัดอะเนาะ ก็กระโดดกันวุ่นวายเลยทีเดียวเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะที่รวมไทยสร้างชาติถาวรเสนเนียมนะคะเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมแล้วก็เป็นอดีตแกนนำพรรค ไทยภักดีด้วยซ้ำโอ้โหอันนี้มันเจ็บปวดนะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคุณคิดดูนะการที่เขาไปอยู่พรรคไทยภักดีเนี่ยเขาก็ต้องหวังว่าเขาจะมีตำแหน่งหน้าที่ถูกไหมคะเพราะว่าเขาเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีช่วยนะคะคมนาคม แล้วการที่อยู่ๆเนี่ยมึงแบบประมาณว่า เอ่อ ติดลบทั้งพรรคเลยนะคะ ก็คือไม่ ไม่ได้รับการเลือกตั้งเลยอ่ะ ก็มันจะบอกว่าเป็นความอัปยศก็ว่าได้นะ เพราะว่าแม้กระทั่ง หัวหน้าพรรคก็ยังไปไม่รอดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เอ่อ ถึงแม้ว่าอย่างชวนหลีกภัยอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ work นะคะ สำ- สำหรับสถานการณ์ของพรรคอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ที่กำลังจะสูญพันธุ์หรืออะไรแล้วแต่ แต่ว่าคุณสังเกตไหมว่าหัวหน้าพรรคส่วนใหญ่พวกนี้ก็คืออย่างน้อยเนี่ยก็จะได้รับการเลือกตั้ง นะคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเออถ้าไม่ได้เลยเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างที่อับอาย ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเป็น เป็นอีกพรรคหนึ่งก็คือใครอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีนึกก่อน มงคลกิจ เต้มงคลกิจ อันนี้ก็ไม่ได้ ถูกไหมคะ อืม อันนี้ก็คือก็อับอายเหมือนกัน แต่ว่าเต้เขาบอกเขา เขาจะสู้คราวหน้าเนี่ย เขาก็จะกลับคืนสู่วงการให้ได้อะไรแบบเนี้ย อย่าง เอ่อ ชื่ออะไรนะ พรรคนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงนะ ลืมเลย อ่า เสรีพิสุทธิ์ นะ เสรีพิสุทธิ์เห็นไหมคะ ก็ ก็ยังได้คนหนึ่งก็คือหัวหน้าพรรค ก็แทบจะสูญพันธุ์เลย ก็อย่างกรณีของไทยภักดีเนี่ย ก็ค่อนข้างหยาบอายเนอะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เลยสักคนหนึ่ง อืม ต่อมานะคะ เขาบอกว่า อ่า ที่ทำการของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย เอ่อ ทาง ถาวร เสนเนียมเนี่ย ก็เดินทางเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ โดยมีนายพีรพันธ์นะคะ สาลีรัฐวิภาค เป็นรองนายกรัฐมนตรี เอ่อ แล้วก็เป็นรัฐมนตรีพลังงานด้วยนะคะ แล้วก็ในฐานะของหัวหน้าพรรคนะคะ แล้วก็นายไตรรงค์ โอ้โห มีแต่คนดีๆกันทั้งนั้นเลยนะ ไตรรงค์นะคะ ซึ่งเป็นแกนนำพรรค แล้วก็วิทยาแก้วภราดัยนะคะ ก็มารอต้อนรับด้วยความอบอุ่นเลยทีเดียว แล้วก็สวมเสื้อ พรรครวมไทยสร้างชาติให้ด้วยนะคะ โดยถาวรเนี่ยเปิดเผยเลยนะคะ บอกว่าเปิดใจในการย้ายมาร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติครั้งนี้เนี่ย ตนเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าเจาะไปที่อุดมการณ์เลย แนวทางการทำงานของพรรคเนี่ย โอ้โห รวมทั้ง พวกแกนนำที่สำคัญของผู้บริหารของพรรคเนี่ย ปรากฏว่าจับต้องได้ โอ้โห มี มีอ่านดูแล้วเรารู้สึกแบบคลื่นเหียนยังไงพี่กลน่ะ แบบ โอ้โห มัน มันเต็มไปด้วยความแบบสตอจริงๆนะ คือแบบว่า โอ้โห กล้าพูดได้อ่ะ คือแบบจะเข้าพรรคเขาแล้วอ่ะ แน่นอนก็ต้องอวยนะ อย่างพี่เน่พูดแหละว่า เพราะว่าไทยภักดีมันสูญพันธุ์ไง ถูกไหม เออ จะรอแล้วแบบว่ามัน มัน มันก็ ยังไงอะไม่รู้ว่าจะไปหวังน้ำบ่อหน้าได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยกูออกเลยดีกว่า กูออกแล้วก็ไปเฉลี่ยที่ใหม่ดีกว่า แล้วโอ้โห คืออวยซะน่าเกลียดเลยอะแล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้โห ผลงานของพรรคเนี่ยจับต้องได้ การเข้าร่วมในรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ให้คำมั่นสัญญากับประชาชน แล้วก็นโยบายของพรรคก่อนที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยสามารถทำได้จริง และสิ่งเหล่านี้เนี่ยตนก็มั่นใจเลยว่า พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยถือได้ว่าเป็นพรรคที่มีความคิด แล้วก็มีอุดมการณ์เนี่ยตรงกันกับตัวเองเลย ทั้งนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือแนวทางของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ตรงกับความต้องการของประชาชน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> จริงเหรอ จริงหรือเปล่าเนี่ย เออ อันนี้อ่านไปก็รู้สึกขำนะ บอกว่า ยืนยันเลยว่าความต้องการของประชาชนเนี่ยตรงกันกับแนวทางของรวมไทยสร้างชาติเลย เพราะว่าประชาชนนั้นต้องการที่จะเห็น การลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็การปฏิรูปประเทศ ต้องการที่จะลดพลังงาน ลดราคาพลังงาน และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือการแก้ไขปัญหาทุจริต ซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นได้ดำเนินการไปแล้ว ก็คืออะไร ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ นะ ตามนโยบายของอหต.เลย ก็บอกว่า เอ่อ เนี่ยแหละ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยดำเนินการแล้ว ได้ทำแล้ว แล้วก็จะทำต่อไป เมื่อสิ่งที่ตนได้เฝ้ามองเห็นแล้วว่าแนวทางนั้นตรงกันเชื่อถือได้ แล้วก็จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะ ตนจึงได้ขอมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ แล้วบอกว่าตนเนี่ยเข้ามาอยู่ในรวมไทยสร้างชาติในฐานะของสมาชิกพรรคธรรมดาคนหนึ่งเลย ส่วนกรรมการบริหารพรรคเนี่ยจะมอบหมายให้ตนนั้นทำอะไรก็ทำได้หมดเลย ขออย่าได้รังแกประชาชน <laughs> อ่าน อ่านแล้วขนลุกว่ะ โอ้โห นี่ แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบช่างกล้าเนาะ แบบโหเนี่ยเข้ามาแบบในลักษณะแบบติดดินน่ะ ไม่หวังตำแหน่งอะไรเลย อยากจะให้ทำอะไรรับใช้ประชาชนทำได้หมดทุกอย่างเลย ขออย่าได้รังแกประชาชน อย่าตระบัดสัตย์ อย่าทุจริต แล้วก็แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเพื่อประชาชน แล้วก็ร่วมกันปฏิรูปประเทศ โอ้โห ฟังแล้วขนลุกไหม โอ้ แล้วก็บอกว่าแก้ไขความยากจน แล้วก็การถูกขูดรีด ถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ แล้วก็การที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุน พืชผล ทางด้านการเกษตร ราคาพลังงานแพง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมอบหมายให้ตนทำได้เลย ตนยินดีที่จะรับใช้ประชาชน แล้วก็จะแก้ไข แล้วก็วาจาที่ออกมาก็คือบอกว่าผมเนี่ยเข้ามาอยู่ในรวมไทยสร้างชาติเนี่ยผมเนี่ยรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ดีใจที่ได้รับเกียรติทั้งที่ว่าตัวเองนั้นเป็นคนธรรมดา ชื่อเสียงเนี่ยไม่ได้ติดอยู่ที่บนหอคอย แต่มีทางให้ตนเนี่ยเดิน ขอฝากถึงประชาชนที่จับตามองถึงการทำงานของรัฐบาล ผม จะไม่มีวันละเว้นคนชั่วอย่างเด็ดขาด ขอให้ประชาชนสบายใจได้ สิ่งที่ประชาชนนั้นคาดหวังจากผม จากพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้ อันนี้เป็นคำวาจาที่นายถาวรเนี่ยได้ลั่นออกมา เพื่อให้ไว้กับประชาชน โดยขอย้ำว่าตนกับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดีเนี่ย ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันเลย คือเราเนี่ยจากกันได้ อ่า เขาเรียกอะไร จากกันด้วยดี และมีการพูดจากันเรียบร้อยแล้ว ยืนยันเลยว่าไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ได้มีการหันหลังให้กันแต่อย่างใด อุดมการณ์นั้นยังเหมือนกัน ได้ฝากไทยภักดีมาให้ กับทางหมอวรงค์เนี่ยดูแลต่อไป เราเนี่ยเพียงแค่แยกกันเดิน แต่รวมกันแก้ปัญหาให้กับประชาชน งงไหม เอ้ยแบบโหพยายามพูดให้ดิบดีมากเลย บอกว่าเมื่อบ้านหลังนี้ได้เปิดโอกาสให้ตนนั้นมาทำหน้าที่อย่างคล่องตัวมากขึ้น ก็จะมาเป็นรัฐบาล สามารถที่จะรับความทุกข์ ความเดือดร้อนของประชาชนและนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง จะได้เป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่านะ ดีกว่าที่จะมานั่งรอต่อไปอะไรแบบนี้ โอ้โห เรียกว่าแค่เราอ่านแล้วก็ขนลุกแล้วเนี่ย พยายามที่จะแบบคล้ายๆว่าอวยอะนะ ก่อนที่จะเข้าไปก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นำเสนอนะให้ทุกคนได้ฟังเลยละกันนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ คนอย่างถาวรเสนเนียมนะคะ คุณคิดว่าคุณเชื่อได้หรือเปล่า กับคำพูดของเขานะคะ ที่อาจจะดูแบบว่าเหมือนไม่ค่อยอยู่ในร่องในรอยนะ แต่ณวันนี้เนี่ยในเมื่อพรรคเพื่ออ่าขออภัยนะพรรคไทยไทยภักดีเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบโจทย์เขาได้ก็คือไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเขาแล้ว ก็เรียกว่าหมดผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับคล้ายๆว่ากระโดดลงเรือลำใหม่แล้วก็ถีบเรือลำเก่าทิ้ง นะก็ลองดูแล้วกันนะคะ <laughs> ว่าอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกแปลกใจนะกับการเฉลี่ยนะคะแล้วก็การอวยทิ้งท้ายให้กับทางวรงค์นะคะก็เรียกว่าน่าจะเจ็บปวดนะก็คงจะไม่ได้จากกันด้วยดีหรอกแต่ว่าโอเคนะคะในเมื่อมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเราก็นำมารายงานให้ฟังนะสำหรับ ทางถาวรเสนเนียมนะคะที่ได้แปลพักไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ